แม่เหมียว ไปเดินเที่ยวกันแล้วแม่เหมียวเดินเที่ยวกับหลวงปู่กันแล้ว ไปไหมไปไหม ใครไปก็เดินมานะ โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว ไหมใครไปไหมใครจะไปไหม เดินเล่นไหม ไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะหลวงปู่ไปก็ละ ไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะครับเล่นตรงนี้ก็ได้ครับหลวงปู่ไปดูทางนู้นหน่อย เอาไหมมาไหมไปมาก็ไปเร็วๆมาเร็วๆ มาเร็วๆครับ เดินเล่นกันก่อนครับ <laughs> เดินเล่นกันก่อนครับเอามาแล้ว ใครจะเดินใครจะเล่นใครจะ นั่งอยู่ก็ได้นะไม่ว่าอะไรครับไปละปู่ไปแล้วเนอะ ไปไหมครับไม่ไปเหรอไปหลวงปู่ไปละ ไม่ค่อยอยากเดินใช่ไหมต้นหญ้าเปียกน้ำเนาะ ต้นหญ้าเปียกน้ำไม่ค่อยอยากเดินก็ไม่เป็นไรครับอยู่นั่นนะหลวงปู่ไปแล้วนะครับ ก็หลวงปู่นำภาพ ความน่ารักของน้องๆเหมียว ให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกันวันนี้อาจจะไม่ค่อยอยากเดินเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุข สมปรารถนา ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ ท้องเล็ก ท้องเล็กไม่อยากไปไหนเลยเนาะเดินไม่ไหวครับ หลวงปู่หนูเดินไม่ได้หนู หนูเดินไม่ค่อยไหวหนูนั่งเล่นตรงนี้นะ <laughs> แต่งตัว แต่งตัว คือทองเล็กเขาเป็นโรคลมชัก เดินไปไหนจุดศูนย์ถ่วงจะไม่ค่อย balance เดินโซเซโซเซ คลื่นไฟฟ้าในสมองไม่เสถียร <laughs> แต่ก็เล่นได้กับเพื่อนๆเบาๆ ครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุข ทุกๆคนสาธุ